สถานการณ์น้ำราชบุรีลดลงแต่น้ำยังสูงอยู่ สสราชบุรีออกแจกข้าวของอุปโภคบริโภคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย สถานการณ์น้ำท่วมในอำเภอเมืองราชบุรี หลังจากเขื่อนท่าม่วงในจังหวัดกาญจนบุรีเร่งระบายปล่อยน้ำลงไปในแม่น้ำแม่กลอง ประกอบกับน้ำป่าจากลำภาชีอำเภอสวนผึ้งส่วนหนึ่งก็ได้ไหลมาสมทบด้วยทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำแม่กลองมีระดับสูงขึ้น ประกอบกับน้ำทะเลหนุน ยิ่งทำให้ระดับน้ำสูงขึ้นกว่าปกติ และไหลเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรที่อยู่ฝั่งแม่น้ำแม่กลอง ในบางแห่งมีระดับน้ำสูงกว่า แปดสิบ เซนติเมตร ประชาชนต้องขนย้ายเข้าของออกมาอยู่ในที่สูง ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา ระดับน้ำเริ่มลดลงในบางแห่งค่ะ เขตเทศบาลเมืองราชบุรี เขตตำบลหลุมดิน น้ำลดลง แต่ในพื้นที่ตำบลคุ้งน้ำวนนั้น ยังมีระดับน้ำสูงคงที่ เนื่องจากเป็นพื้นที่ต่ำ ประชาชนไม่สามารถสัญจรออกมาได้ ต้องใช้เรือเป็นพาหนะ ซึ่งมีมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หลังคาเรือน ทำให้ในวันนี้นะคะ นายณพินทร์ศรีสันพาง สสพรรคเพื่อไทยระบบบัญชีรายชื่อจังหวัดราชบุรี นายมานิต นพอมรบดี สสพรรคภูมิใจไทยจังหวัดราชบุรี นายสำนิดพุทธศรี นายอำเภอเมืองราชบุรี และนายพิชิตบำรุงทรัพย์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคุ้งน้ำวน ได้นำข้าวสารอาหารแห้ง ไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่เดือดร้อนจากน้ำท่วมในหมู่ที่ สี่ ห้า หก และ เจ็ด ตำบลคุ้งน้ำวน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นครั้งนี้ด้วย